ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest เรามาอยู่กันในคลิปที่เป็นข่าวด่วนเลยก็ว่าได้นะ ก็คือการมาของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนนะครับ ที่ปกติเนี่ยมันจะเข้ามาแบบเป็นตัวดำให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้ เหมือนตัวละครจากตู้ตัวดำทั่วๆไป แต่ว่าตอนนี้ทางตัวเกม ได้มีการปรับเปลี่ยนเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยไปลง Hero Support แทน เราจะได้เห็นอัปเดตนี้ก่อนใน Google Play Store นะครับ ก็จะเขียนบอกเอาไว้ว่า Hero Support เนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันที่ 12 เดือน 9 นะครับ เวลาตี 5 หรืออีก 2 วันนะครับผม Hero Support Season 8 เนี่ย ก็จะเข้ามาสามารถให้เราทำการซื้อกันได้ และภายใน Hero Support Season 8 นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเข้ามาเป็นรางวัลนะครับผมเรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับกับการที่เอาตัวละครจากตู้ตัวดำนะครับผมมาลงใน Hero Support แบบนี้นะ เพราะตามปกติแล้วนะครับผมตัวละครจากตู้ตัวดำเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะลงตามตู้ตัวดำทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีกรณียกเว้นอย่างเจ้ากระบองเหล็กที่จะมาเป็นแพ็คให้เราสุ่มนะ แต่พอมาในตอนนี้เนี่ยก็จะมีกรณีใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนที่จะเข้ามาลงใน Hero Support ก็ตรงนี้นะครับผมก็ได้ไปถามทางแอดมินดูแล้วนะครับผมว่า Hero Support ที่จะเข้าอีก 2 วันเนี่ยเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนมันจะเข้ามาจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งทางแอดมินเนี่ยก็ได้ตอบมาว่าใช่นะครับ แล้วผมก็ได้ถามต่อไปว่าในเดือนหน้าเนี่ยเจ้าตัวละครอย่างปู่บอมเนี่ยจะเข้ามาใช่ไหม ทางแอดมินก็ยังบอกว่าไม่แน่ใจนะครับผมต้องรอสอบถามทางทีมงานก่อน แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าในเดือนหน้าก็มีโอกาสที่เจ้าตัวละครปู่บอมจะเข้ามาในตู้สุ่มนะครับผมแบบเป็นตัวละครจากตู้ตัวดำแต่ถ้าไม่ใช่ปู่บอมเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นตัวละครอย่างเจ้าซุยริวได้เหมือนกันนะครับผมเราก็ต้องมารอดูกันว่าในเดือนหน้าเนี่ยตัวละครตัวไหนนะครับผมที่จะเข้ามาในตู้ตัวดำนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมตารางการเข้าของตัวละครจากตู้ตัวดำที่ผมได้ทำมาเนี่ยก็น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วล่ะครับผมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยจะไม่ลงในตู้ตัวดำนะครับเพราะว่าในเดือนตุลาเราก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นปู่บอมหรือว่าเป็นซุยริวนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปู่บอมประมาณ 70-80% นะครับผมที่จะเข้ามาในเดือนหน้าในตู้ตัวดำนะครับส่วนถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเอาเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนลง Hero Support เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเพราะเราเติมแค่ 800 บาทเนี่ยเราก็จะได้รับเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนแล้วนะเว้นแต่ว่าการเข้ามาของ Hero Support Season 8เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขหรือว่าต้องเติมเงินที่แพงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ถึงจะมองว่าไม่คุ้มนะแต่ผมคิดว่าถ้ามันเข้ามาแบบปกติเราเติม 800 บาทแล้วก็จะสามารถได้รับตัวละครจากตู้ตัวดำตัวหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพราะนอกจากตัวละครจากตู้ตัวดำที่เราจะได้เนี่ยของระหว่างทางมันก็คุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับใน Hero Support และถ้าเราลองไปเทียบว่าถ้าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยลงในตู้ตัวดำนะครับผมเราก็ต้องเติมเงินเยอะมากๆนะกว่าเราจะได้เจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนมานะครับก็ถ้าใช้เติมอย่างต่ำเนี่ยประมาณ 3-4 พันได้เลยนะครับผมก็ถ้าดวงซวยๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 บวกได้เลยนะครับและถ้าเราลองเอาไปเทียบกับการหาเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเนี่ยผมก็มองว่าการเอาเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเข้า Hero Support เนี่ยก็คุ้มกว่าการมาแบบเจ้าตัวละครกระบองเหล็กพอสมควรนะเพราะเจ้าตัวละครกระบองเหล็กต่อให้เราเติมแพ็คต่ำสุดไปทุกวันทุกวันเนี่ยก็ต้องใช้เงินประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับกว่าเราจะได้เจ้าตัวละครอย่างกระบองเหล็กมา ต่อไปเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนก่อนที่มันจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เรากันหน่อยละกันว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้าง แต่ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็เป็นตัวละครจากตู้ตัวดำเหมือนตัวละครอย่างหน้ากากหวานกาโร่อะไรพวกนั้นนะครับก็แปลว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆแน่นอนก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลของมันกันเริ่มกันที่สกิลแรกนะครับมันจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมด้วย damage 130% จากพลังโจมตีต่อด้วยสกิล ulti นะครับมันจะทำการโจมตีเป้าหมายแถวหน้า 3 ครั้งนะครับผมด้วย damage จาก 120% จากพลังโจมตี และมันก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะสนามพลัง 1 รอบ และเวลาศัตรูนะครับผมติดสถานะสนามพลังจากการโจมตีของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเวลามันโดนระเบิด damage ก็จะโดนระเบิด damage จาก 110% พลังโจมตีของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนแต่ถ้าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเปลี่ยนร่างแล้วก็ทำการ ulti เนี่ย damage ที่มันสร้างขึ้นได้ก็จะแรงขึ้นนะครับจากตอนแรก 120% ก็จะแรงขึ้นมาเป็น 240% จากพลังโจมตีและสุดท้ายก็จะเป็นสกิล passive นะครับสับสกิล passive เนี่ยก็จะเป็นการลด damage ulti ให้ทั้งทีมนะครับ 40% เป็นระยะเวลา 2 รอบ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็ยังมีความสามารถในการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลง 50% แต่ว่าสกิล passive ที่ดีขนาดนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียนะครับตรงที่เจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันจะทำการลดความเร็วตนเอง 90% สกิล passive ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะสนามพลังแล้วโดนสถานะสนามพลังระเบิดใส่เจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนก็จะทำการเปลี่ยนร่างได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนนะครับก็สำหรับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยถ้าเรามีมันแค่ตัวเดียวในทีม มันก็จะเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าอยากให้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งแบบสุดๆเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง2ในการมาทำ combo นะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างโจเซ่ร่างปีศาจก็ได้นะ ขอแค่มีตัวละครตัวใดสักตัวนะครับที่สามารถสร้างสถานะสนามพลัง แล้วก็มาคู่กับเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะสามารถแสดงประสิทธิภาพของสกิลมันได้แบบดีที่สุดนะครับเพราะสกิล ulti ของมันถ้ามันยังไม่เปลี่ยนร่างเนี่ยจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่นะครับผมก็ปาดทีตายได้เหมือนกัน คือสามารถปาดทะลุโล่ปู่บอมได้ประมาณนั้นนะครับ และถ้าจะถามผมว่าเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันใช้ได้ยาวหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ยาวแน่นอนนะครับ ซึ่งกว่าจะมีตัวละครเข้ามาแทนที่มาได้เนี่ยก็ต้องรอจนเจ้าจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกเข้ามานะ เพราะเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันเข้ามาเป็นสายเทคนิคนะครับ และสายเทคนิคในเกมดีๆเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ในทีมเราจนกว่าเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะเข้ามาแทนที่มัน ก็ขอสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าในอีก 2 วันข้างหน้านะครับเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะเข้ามาลงใน Hero Support และการที่มันมาลงใน Hero Support เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ แต่ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่หลายคนบ่นแล้วก็ด่าเกมมาในช่วงนี้นะครับเพราะการมาของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนที่ลงใน Hero Support เนี่ยก็แปลว่าในเดือนหน้าก็จะมีโอกาสที่เจ้าตัวละครปู่บอมเข้ามาให้เราสามารถสุ่มได้ค่อนข้างสูงนะครับและที่หลายคนบ่นกันเนี่ยเพราะว่า มันจะทำให้ตารางการดองตั๋วดำของใครหลายคนเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะ เพราะจากปกติแล้วนะครับปู่บอมกว่าจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องรออีก 2 เดือนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันเข้ามาใน Hero Support ก็หมายความว่าการเข้ามาของเจ้าตัวละครปู่บอมเนี่ยก็จะต้องขยับมาไวอีกเดือนหนึ่งนะครับผมก็หมายความว่าใครที่ดองตั๋วดำเอาไว้ไม่พอเนี่ยก็จะต้องพลาดการเข้ามาของเจ้าตัวละครปู่บอมที่จะเข้ามาเปลี่ยน meta ของเกมนะครับแต่นี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันในวันที่ 1 เดือนหน้านะครับผมว่าตัวละครจากตู้ตั๋วดำตัวไหนจะเป็นตัวที่เข้ามาในเดือนหน้านะครับก็ลองมาเดากันนะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างปู่บอมนะครับผมและท่านผู้ชมเนี่ยมาลองเดากันดูว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าตู้ตั๋วดำเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะ อาจจะเป็นซุยริวก็ได้ หรืออาจจะเป็นการลัดเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เข้าเกมมาก็ดีนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นตัวละครปีศาจอย่างวัคซีนแมนร่าง2ก็ได้นะ อันนี้ก็ลองมาเดาดูนะครับเพราะจากที่ผมไปถามแอดมินเนี่ยเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาตัวละครตัวอะไรเข้ามา อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละครับผมก็มาทำการอัปเดตข่าวให้นะครับผมว่าใน Hero Support เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมที่จะลงมาใน Hero Support เดือนหน้าก็อีก 2 วันนะครับผมเตรียมเงินกันเอาไว้ได้เลยนะก็ถ้าใครเป็นสายรีบเนี่ยก็สามารถยัดเลเวลไว้ถึง 200 เพื่อนำมาเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมเท่ๆได้ก่อนใครเลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะไม่รีบนะครับน่าจะค่อยๆเก็บไปจนเลเวลมันตัน 200 นะครับเอาว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ